มีโอกาสได้เกิดเป็นมนุษย์เฉกเช่นทุกวันนี้ทั้งทีมันก็ต้องมีโอกาสได้ลองผิดลองถูกในชีวิตกันบ้างสิไม่ใช่เอะอะให้เดินตามหลังแต่ผู้ใหญ่แล้ววันไหนล่ะจะได้มีโอกาสเดินนำหน้าผู้ใหญ่ดูบ้าง เคยมีใครตั้งคำถามพวกนี้กับคุณบ้างปะทำไมไม่เชื่อคนที่มีอาวุโสมากกว่าคุณเขาเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเดินเดินตามหลังเขาไปเถอะและที่เป็นเครื่องยืนยันมากกว่านั้นคือเขาใช้ชีวิตมามากกว่าคุณ <laughs> ครับคำถามพวกนี้มันถูกต้องทุกคำถามแหละที่ตั้งขึ้นมาและที่สำคัญไม่สามารถโต้แย้งข้อไหนได้เลยสักข้อหนึ่งมันถูกต้องทุกคำถามที่ตั้งมาแต่งั้นเอางี้ผมขออนุญาตตั้งคำถามคำถามเดียวกลับไป ว่านี่มันคือประสบการณ์คุณหรือประสบการณ์กูครับจริงอยู่บางเรื่องถ้าคุณเดินตามหลังผู้ใหญ่ คุณอาจจะไม่ถูกหมากัดแต่ถ้าเอาตามจริงมันไม่ควรจะเดินตามไปซะทุกเรื่องยุคนี้มันโลก 5G เข้าไปแล้วเพียงแค่คุณกด Google เสิร์ชหาข้อมูลที่คุณอยากรู้ก็เจอทุกอย่างแล้วแต่ถ้ายังดื้อดึงที่จะต้องให้ฟังไปซะทุกเรื่องมานี่มาใกล้ๆเดินมาเอาชีวิตผมไปเลยดีกว่าดีกว่ามานั่งชี้นิ้วสั่งไปทั่ว มีโอกาสได้เกิดเป็นมนุษย์เฉกเช่นทุกวันนี้ทั้งทีมันก็ต้องมีโอกาสได้ลองผิดลองถูกในชีวิตกันบ้างสิไม่ใช่เอะอะให้เดินตามหลังแต่ผู้ใหญ่แล้ววันไหนล่ะจะได้มีโอกาสเดินนำหน้าผู้ใหญ่ดูบ้าง ทุกวันนี้เราเกิดมาไม่ได้เกิดมาบนโลกยุคคอมมิวนิสต์กันแล้วนะที่ต้องขวาหันซ้ายหันตามคำสั่งคนอยู่ตลอดเวลาทำไมไม่เลือกทำในสิ่งที่แตกต่างจากคนอื่นออกไปคิดทำอะไรใหม่ๆอยู่เสมอถ้าโลกทุกวันนี้มีแต่คนทำตามประสบการณ์ของผู้อาวุโสทั้งหมดคุณว่าจะมีมนุษย์คนไหนได้เห็นยานอวกาศขึ้นไปสำรวจดาวอังคารบ้างไหมมันไม่มีหรอกเพราะมีคนคิดนอกกรอบไงมันจึงมีสิ่งนี้ให้เราได้เห็นแต่ถ้าคุณไม่อยากจะทำอะไรผิดพลาดในชีวิตเลยนู่นให้คำแนะนำเลยไปเป็นหุ่นยนต์ซะหมดเรื่องแต่ที่สำคัญคืออะไรคุณเป็นไม่ได้ เพราะนี่มันอยู่ที่โลกมนุษย์ฉะนั้นคุณต้องอยู่แบบมนุษย์มีผิดพลาดมีแก้ไขมีปรับปรุงและที่สำคัญคือมีการเรียนรู้เพราะเราคือมนุษย์ จริงๆคำจำกัดความคำว่าประสบการณ์ที่เราเจอกันอยู่ทุกวันอาจจะสรุปได้สั้นๆ3ประเภทคือ 1. ประสบการณ์ตรง 2. ขาดประสบการณ์และ 3. เรียนรู้จากประสบการณ์หรือถ้ามีนอกเหนือไปกว่านั้นในชีวิตประจำวันคุณสามารถคอมเมนต์มาบอกด้านล่างได้เลย ซึ่งประสบการณ์ทั้ง3ข้อผมขออนุญาตสรุปสั้นๆแล้วกันว่าประสบกูแต่ถ้ายังมีคนมาบอกคุณบอกว่าให้ลองทำตามคนนู้นสิลองทำตามคนนี้สิอันนั้นมันเป็นประสบการณ์ของคุณครับไม่ใช่ประสบการณ์ของกูครับเราเองสามารถเลือกทางเดินในชีวิตของตัวเราเองได้และไม่จำเป็นเลยที่จะต้องให้ใครมาเป็นผู้กำหนดทางเดินของเราในชีวิตเกิดมาเป็นมนุษย์ครั้งหนึ่งในชีวิตจะให้เลือกเดินตามเส้นทางที่ผู้ใหญ่กำหนดไว้เลยทั้งหมดชีวิตมันก็อาจจะดูไม่ค่อยมีสีสันอะไรเท่าไหร่ระหว่างทางในการดำเนินชีวิตมันก็ต้องได้ลองผิดลองถูกกันดูบ้างคุณว่าปะ สวัสดีครับผม Bright หากคุณชอบรบกวนกดแชร์ได้เลยนะครับแต่ถ้าหากว่าคุณถูกใจคุณสามารถกดไลค์ได้เลย และที่สำคัญถ้าคุณไม่ต้องการพลาดข่าวสารใดๆรบกวนกดแจ้งเตือนไว้เลยครับหากคุณท้อแท้หรือหมดหวังผมคือเพื่อนคุณ สวัสดีครับ